สวัสดีทุกท่านเนี่ยผมตอนนี้คุณอยู่ผมเอิร์ธเอเคไฮเบเนอร์นะฮะสำหรับครั้งนี้ผมผมจะพาทุกท่านไปจับโปเกมอน Legendary สามตัวก็คือ Tornadus Thundurus แล้วก็ Landorus นะครับผมสำหรับตอนนี้ผมเราก็มาอยู่กันที่ Route เจ็ดนะครับผมโดยตรงนี้จะถ้าหากว่ามี story ของพวก Tornadus และ Thundurus นะผมก็จะมีฝนตกหนักนะครับผมแล้วคุณยายคนนี้ก็จะมาพาเราเข้าบ้านไปนะผมแล้วก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับ Legendary พวกนี้นะผมโดยเขาจะให้ซุปเราด้วยซึ่งใจดีมากๆเลยในช่วงระหว่างรอตรงนี้ผมผมจะขออธิบายสักนิดนึงว่า Tornadus กับ Thundurus นะผมจะอยู่คนละภาคกันนะผมสำหรับการจับครั้งนี้นะฮะโดยที่ Tornadus นะผมจะอยู่ในภาค Black นะผมส่วน Thundurus นะผมจะอยู่ในภาค White นะฮะ สำหรับวิธีการจับนะผมจะจะเห็นว่า Tornadus นะผมปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับพายุนะฮะแล้วก็จะจากไปนะผมเมื่อ Tornadus จากไปนะผมพายุก็จะหายไปเช่นกันซึ่งวิธีการหาง่ายๆครับผมก็คือดูที่ป้ายบิลบอร์ดตรงนี้ผมจะขึ้นภาพไว้ให้ตรงนี้ครับผมก็จะบอกถนนนะฮะที่เอ่อมีพายุตกหนักนะครับผมซึ่งตรงไหนที่มีพายุที่นั่นแหละครับมีทั้ง Tornadus และ Thundurus แล้วตรงนี้ก็จะใช้วิธีการ random หาไปนะผมคล้ายๆลาเตโอลาเตอาแต่จะง่ายกว่าพอสมควรเลยนะฮะ ตรงนี้ก็อาจจะลำบากสักนิดนึงนะฮะ เพราะว่าแต่ว่าในการที่จับเอ่อ Tornadus นะครับผมก็แนะนำให้ใช้ Master Ball นะครับผมเพราะไม่งั้น Tornadus นะผมก็จะบินไปนะผมหายไปเลยนะฮะคล้ายๆลาเตโอลาเตอานั่นเอง ซึ่งทำอย่างนี้เหมือนกันนะผมในภาค White นะฮะผมก็จะตัดไปที่ภาค White นะผมซึ่งภาค White นะผมจะเป็น Thundurus นั่นเอง ก็เป็นจุดที่ฝนตกหนักอีกจุดหนึ่งนะผมคนละจุดกัน นะฮะก็จะสุ่มกันไปทุกท่านอาจจะขึ้นจุดคนละจุดเหมือนกับผมก็ได้นะฮะก็ไปเช็คที่ป้ายบิลบอร์ดเช่นกัน นะฮะว่าอยู่ตรงไหนแล้วตรงนี้ผมผมก็จะใช้ Master Ball เช่นเดิมนะผมเพื่อไม่ให้ Thundurus เอ่อหนีไปนะฮะก็โดยที่ในภาค Black ก็จะมีลูกหนึ่งภาค White ก็จะมีลูกหนึ่งก็เลยจะมี Master Ball ด้วยกันสองลูกด้วยกันนะฮะผมสำหรับ part นี้โดยตรงนี้ผมจะขอตัดไปที่ภาค Black นะผมโดยที่ปกติแล้วเราใช้การ trade กันนะฮะแต่ว่าในครั้งนี้ผมใช้โค้ด Action Replay นะเนื่องจากว่าในตอนนี้ผมไม่สามารถ trade ได้นะครับผมเนื่องจากเขาปิดแพลตฟอร์มสำหรับ trade ไว้แล้วนะถ้าผมเอ่อเข้าใจไม่ผิดนะครับผมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะสำหรับตรงนี้ผมเราอยู่ที่ Route สี่นะครับผมก็จะมี เอช เอ็ม ที่จำเป็นก็คือ เอช เอ็ม Waterfall แล้วก็ เอช เอ็ม Surf นั่นเองนะครับผม สำหรับตรงนี้ผมก็เดินมาตามไกด์ตามนี้เลยครับผม สำหรับตรงนี้ผมที่จะเป็นสถานที่ในการจับ Landorus นะผมก็จะมีเด็กน้อยมาวิ่งอยู่แถวนี้ซึ่งบทสนทนาของเด็กสองคนนี้ก็คือ Landorus นั้นเป็นเอ่อ Legendary ที่ดีนะผมแล้วอีกคนนึงก็บอกว่า Landorus สร้างแต่ปัญหานะผมอะไรประมาณนี้ ถ้าหากว่าใครอยากรู้อะไรมากกว่านี้ผมก็สามารถเอ่อลองเข้าไปเล่นเองแล้วก็อ่านอ่านแบบตั้งใจนะผมเพราะตรงนี้ผมไม่ได้อ่านผมอ่านแบบผ่านจริงๆเร่ง speed ขนาดนี้อันนี้คือผมเร่งในเกมนะครับผม สำหรับตรงนี้ก็ขอจัดโปเกมอนให้เรียบร้อยนะผมก็ลองเช็คโปเกมอนว่าตัวไหนที่เหมาะสู้ Landorus แล้วก็ไปสู้กันเลยครับผม สำหรับ Landorus นะผมที่จะมีเลเวลเจ็ดสิบนะฮะ ถ้าต้นตัวผมใช้ Dragon Claw ไปก่อนนะครับผมเพื่อตอดนิดนึง ซึ่งก็ตอดไปได้ถึงครึ่งหลอดนั่นเองนะผม ผมเลยใช้ท่า Slash นะครับผมสองทีด้วยกันทำให้เลือดเหลือสีแดงนะผมแล้วก็ใช้ Fell Swipe ให้เลือดเหลือหนึ่งเท่านั้นเอง ตรงนี้ก็จะเห็นว่า Landorus นะผมเออผมกำลังจะเปลี่ยนเป็น Eelektross ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าจะทำให้เอ่อ Landorus ติดค่า Paralyze นะผมแต่ลืมไปนะผม Landorus เป็นธาตุ Ground ด้วยนะก็เลยทำไม่สามารถที่จะทำให้ติดธาตุ Paralyze โดยง่ายนะผมหรือว่าอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะติดเลยด้วยซ้ำผมก็เลยถอดใจและเปลี่ยนตัวนะผมเพื่อเอารับมาแทงในการปาบอลนะผมเพราะบอกเลยว่า Legendary ตัวนี้นะผมจับยากมากเป็นหนึ่งในตัวที่จับยากที่สุดที่ผมเคยเจอในภาคนี้เลยนะฮะผม อาจจะยากที่สุดด้วยซ้ำนะผมสำหรับภาคนี้ ก็ตรงนี้ผมขอเร่ง speed ไปนะฮะผม เมื่อมาถึงตรงนี้ผมก็จะเห็นว่าผมจับด้วย Timer Ball นะผมหลังจากฝ่าฟันกับ Landorus มานะผมเสียโปเกมอนไปเยอะมากเลยนะฮะแต่ก็จับได้ครับผมสำหรับครั้งนี้ก็อาจจะมีเท่านี้นะผมสำหรับครั้งหน้าจะเป็นโปเกมอนตัวไหนหรือว่าจะจับ Legendary อะไรก็สามารถบอกผมได้นะฮะแต่ว่าน่าจะเหลือแค่ตัวเดียวก็คือวิตินี่นะผมสำหรับภาคนี้ ก็ถ้ามีปัญหาติดต่อสอบถามอยากได้อะไรนะผม หรือว่าจะ request อะไรก็สามารถติดต่อได้ที่เพจตรงนี้ได้เลยนะผมก็จะขึ้นอ่าลิงก์มาให้ตรงการ์ดตรงนี้นะฮะแล้วก็นี่ตรงนี้สัญลักษณ์เพจนะผมสามารถ search ที่ Facebook ได้นะฮะว่า ASD Studio นะผมก็จะขึ้นมาให้นะผมก็พร้อมที่จะ เอ่อช่วยตอบคำถามแต่ละอย่างนะผมถ้าหากว่าเราสามารถตอบได้นะฮะสำหรับครั้งนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ